ก็จะเทลงไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้นะคะปาปาภาจะพามาดูขี้แมว อะไรนะปาปาภาอีกแล้วเหรอมาดูขี้แมวเหรอคะครั้งนี้จะไม่ธรรมดาเหมือนครั้งที่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมครั้งนี้นะเราจะมาดูจากห้องน้ำแมว ห้องน้ำแมวนี่เลยนะที่เราได้มาใหม่ค่ะตัวนี้เนาะ วันนี้นะเราจะมาดูว่าทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันขี้เวลามันแน่นมากๆทำยังไงเพราะว่าปาปาภามีแมวสิบตัวเนาะเขา confirm มาว่าแมวหนึ่งตัวสำหรับขี้หนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะวันนี้แล้วก็สนุกดีมีห้องน้ำแมวแล้วสนุกทุกคน จริงวันๆก็ไม่ทำอะไรก็มานั่งกดเครื่องอะสนุกดีเห็นมันหมุนๆเลย มีอะไรทำมากกว่าเดิมมามาดูกันดีกว่าอ๋อคำเตือนนะไม่เหมาะสำหรับคนที่กินข้าวอยู่ค่ะตอนนี้ถ้าใครกินข้าวอยู่นะปิดไปก่อนนะ โอเคค่ะไปดูกันเลยนี่นะคะตัวเครื่องอยู่นี่เนาะมันจะอยู่ด้านหลังค่ะนี่ค่ะแกะออกมา อ๋อไม่ล้นอันนี้สองวันนะทุกคนดูแต่มันก็จะมีแบบ นี่เราต้องเอาขึ้นมาแบบนี้ค่ะอ๋อ ดีอะสะดวกสบายมากไม่ต้องเก็บอะทุกคนส่องส่องดูใต้นั้น แล้วปาปาภาก็จะเปลี่ยนถุงใหม่นะเราจะยกไปอย่างนี้เลยเห็นปะนี่เขามีถุงมาให้ด้วยคือดีมากเลยใช้ใกล้หมดแล้วนะต้องไปหาซื้อไซส์นี้ใช้ดีค่ะนี่ค่ะเมื่อเราเก็บขี้แมวเสร็จแล้วเล่นสนุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะเติมทรายแมวลงไปค่ะวันนี้นะทรายแมวที่เราใช้นะคะเป็นของ charcoal sand เลยนะคะใช้ดีมากๆก็ยังลดกลิ่นลดไร้ฝุ่นไร้กลิ่นอีกนะคะตัวนี้ก็ช่วยแล้วนะคะไร้กลิ่นตัวนี้เข้าไปอีกคือบ้านปาปาภาตอนนี้หอมเลยใช่ไหมพี่ปา หอมมุงมิงมุงมิงฟุ้งฟิงเลยนะคะเราก็จะเทลงไปค่ะห้องน้ำแมวอัตโนมัติเนาะเราจะเทเยอะไม่ได้นะต้องเทเท่าขีดเขาค่ะก็คือเหมือนเราเติมทรายนิดๆหน่อยๆค่ะทุกคนนี่เห็นไหมมือเดียวด้วยนะสามารถไหมล่ะเติมไม่หมดนะทุกคนคำเตือนเลยคือห้ามทิ้งไว้อย่างนี้เด็ดขาดเอาเครื่องทำงาน <laughs> เครื่องทำงานเองทุกคนเห็นปะถึงเวลาเขาก็จะหมุนของเขาเองถ้าเราไม่อยากให้เขาหมุนเราก็จะก้องกดมุมปุ่มสลีปนะคะลืมกดเมื่อกี้ sorry อะซิงอะซองต้องรอเขาหมุนก่อนค่ะเขาจะหมุนประมาณสองรอบนะเพื่อกรองแบบให้มันสะอาดที่สุดอะค่ะเดี๋ยวเรากลับมาเทกันเนื้อทรายของเขาดีมากเลยเห็นปะมันลดกลิ่นเหมือนมันมีถ่านถ่านอยู่ข้างในอะปาปาภาชอบมากเลยคือตั้งแต่มาใช้ charcoal sand เนี่ยคือมันบ้านไม่มีกลิ่นเลยทุกคนทั้งที่มีทั้งขี้ทั้งเยี่ยวแล้วก็แมวหลายตัวทุกคนจะแปลกใจว่าเลี้ยงแมวสิบตัวยังไงทำไมบ้านไม่มีกลิ่นเนาะเนี่ยอันนี้มีส่วนสำคัญเพราะเมื่อก่อนปาปาภาเคยใช้ทรายถุงแล้วถูกๆอ่ะมันมีกลิ่นจริงค่ะทุกคนเนาะอันนี้มันก็มีส่วนจริงๆนะคะถ้าใครสนใจนะสามารถไปดูรายละเอียดได้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะหรือว่าขึ้นที่ตรงนี้แฟนเพจ Facebook ให้เลยเนาะ อืม นะคะทุกคนเขาหยุดหมุนแล้วเนาะเราก็จะมากดตรงข้างล่างเนี่ยค่ะอ้าวมองไม่เห็นกดตรงล่างนะ ให้เขาเป็นสลีปอย่างนี้เวลาเรากดครั้งหนึ่งนะน้ำแมวเนี่ยก็จะไม่ทำงานเป็นเวลาสิบชั่วโมงเลยทุกคนดีไหมล่ะจะเทลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะเทไปประมาณเท่านี้พอเนาะไม่ให้เยอะหรือว่าน้อยไปกว่านี้ค่ะน่าใช้มากเลยอะเดี๋ยวต้องมีใครสักคนเข้าไปใช้บริการแน่นอนค่ะทุกคน เห็นไหมทุกคนเจ้าประจำค่ะเจ้านี้คือประจำค่ะ <laughs> ชอบเล่นมากค่ะลูน่าชอบเข้าไปเล่นมากเลยนะคะในห้องน้ำแมวเนี่ยแมวเด็กอะเนาะยังไงไม่รู้ค่ะแต่หนูชอบค่ะแม่ <laughs> เข้าไปนอนเล่นมั่งนะคะเข้าไปคุกทรายเล่นมั่งค่ะชอบที่สุดคือคุกทรายค่ะทุกคนคุกทรายเห็นไหมเนี่ยตอนที่เปาพาไม่ถ่ายคุกทรายเล่นยิ่งแบบทรายใหม่ๆแล้วนะเทใหม่ๆนะชอบมากตอนนี้นะเหมือนทรายจะเข้าปากน้องนะเงียบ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 นะเข้าไป คือเล่นเยอะไง เล่นเยอะใช่ไหมลูน่า เล่นสายกล้องอีกแล้วเนี่ยทุกคนดู เดี๋ยวก็กล้องร่วง <laughs> นั่นนั่น นี่นี่ค่ะทุกคนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะมาทุกกระบะค่ะ มาคอยเป็นกำลังใจให้เธอหายเหนื่อยจะเป็นดังสายลมพัดมาปลอบใจ เห็นไหม คอยเป็นกำลังใจให้ป้าพาค่ะ แม่ครับเก็บดีๆนะคะ หนูจะเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วตัวก็ดำดำเนาะอยู่กับแม่ตลอดค่ะคนนี้อยู่กับแม่ตลอดค่ะพี่ๆทิ้งแม่ไปหมดแล้ว เอ้า <laughs> อันนี้เข้าหัวหนูแล้วลูกไปแล้ว วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้วอุ้ยวิ่งเร็วมากทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะถ้าใครสนใจทรายแมวอย่างนี้ก็อย่าลืมติดตามให้ดีนะคะที่เพจเขาก็จะมีกิจกรรมพิเศษให้เราเล่นด้วยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって。